สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดือนตุลาคมแล้วนะคะ เดือนที่ผ่านมาเนาะก็อาจจะมีในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ ค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้ทุกคนเป็นกังวลนะคะ ในด้านทรัพย์สินเงินทองเนาะ แล้วก็ ในเรื่องของการฟื้นฟูก็ด้วยนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจให้กับทุกๆพื้นที่นะคะ ที่ประสบปัญหานี้อยู่นะคะ แล้วในเดือนตุลาเนี้ยค่อนข้างเป็นเดือนที่จะมีในเรื่องของการขัดแย้งนะคะ เกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของการคบคนกันเอาไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มที่ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษเนี่ยจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าการที่จะคบหาดูใจกับใครเนี่ยขอให้ดูดีๆนิดนึง เพราะมีโอกาสที่จะเสียทีเสียท่านะคะ ให้กับบุคคลเหล่านั้นได้ด้วยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความรักใคร่นะคะ กับคู่นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่ จะมีเรื่องให้หนักอกหนักใจหรือว่า ร้อนใจนะคะ แทนคู่ได้เช่นกันค่ะ ในการทำงานในการเงินมีโอกาสที่ดีๆเข้ามา แต่ก็ระวังรายจ่ายเอาไว้ด้วยนะคะ ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีพฤษภค่ะ เป็นเดือนที่การเงินดีนะคะ มีโอกาส สร้างรายได้นะคะ จาก งานอดิเรกหรืองานพิเศษอะไรที่โดนชักชวนเข้าไปให้ลงทุนร่วมหุ้นนะคะ หรือว่าให้ไปทำอะไร รวมถึงในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะ โชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วย เพราะฉะนั้นจะเสี่ยงโชคเอาไว้บ้างก็ได้นะคะ เพียงแต่ก็จะมีคนอิจฉานะคะ หรือว่าคนที่ไม่พอใจเราอยู่เอาเราไปพูดในทางที่เสียหายได้ เพราะฉะนั้นก็ระวังนะคะ คนเหล่านี้เอาไว้หน่อย เพราะจะถูกใส่ร้ายอะไรได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ ราศีต่อไปนะคะ ก็คือราศีเมถุนค่ะ อาชีพการงานนะคะ มีข่าวดีหรือมีอะไรให้เราเนี่ยภาคภูมิใจบ้าง เพียงแต่ว่า ก็ระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ เพราะว่ามักจะเกิดความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์อาจจะไม่ลงกันหรือว่า ไม่ ไม่ลงรอยกันนะคะ ตกลงกันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะมีอะไรให้ไม่พอใจในการกระทำของคนใกล้ชิดหรือว่าคนกันเองบ้างในเดือนนี้ค่ะ ราศีต่อไปนะคะ ก็คือราศีกรกฎค่ะ ในเดือนนี้นะคะ จะพูดนะคะ หรือว่าจะทำข้อตกลงอะไรกับใครนะคะ ก็ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะอาจจะสื่อสารผิดพลาดนะคะ ได้ง่าย แล้วก็อาจจะเข้าใจไปกันคนละเรื่องนะคะ ทำให้ มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาได้นะคะ มีคนที่ไม่หวังดีแล้วก็คอยหาเรื่องคอยกลั่นแกล้งอะไรเราอยู่ คอยจับผิดอะไรเราอยู่ ก็ขอให้ระวังนะคะ คนพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของความรักใคร่นะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีๆ อาจจะเจอคนที่ชอบหรือว่าคนที่ถูกใจนะคะ เข้ามาคุยเข้ามาทำความรู้จักคุ้นเคยกันมากขึ้น สนิทสนมกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือชาวราศีสิงห์ค่ะ ธุรกิจการงานนะคะจะได้รับการติดต่อนะคะจากต่างที่ต่างถิ่นได้รับความนิยมอะไรมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินดีค่ะ เพียงแต่ว่า ในเรื่องของอารมณ์นะคะอาจจะหงุดหงิดง่ายไปนิดนึง เห็นอะไรก็ทำให้เราไม่ค่อยพอใจได้ง่ายๆนะคะ ก็อาจจะ มีเรื่องทะเลาะนะคะกับคู่กับแฟนหรือว่าคนกันเองได้ง่ายๆค่ะ รวมถึงปัญหาสุขภาพก็ด้วย เดือนนี้นะคะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าไม่สบายได้ง่ายๆ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ราศีต่อไปค่ะก็คือชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันการเงินดีนะคะ อาจจะเก็บเงินเก็บทองได้หรือมีใครนะคะให้อะไรเราเป็นของฝากของฝันนะคะ หรือว่าได้ทิปได้ ค่าขนมอะไรมานะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่นับถือเอาอะไรมาให้เราก็ด้วยนะคะ แต่ก็จะมีในเรื่องของความกังวลนะคะที่ ด้านการงานอาจจะมีอะไรที่ตั้งเป้าไว้สูงเกินไปแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เรา ต้องการก็อาจจะ เริ่ม เปลี่ยนทิศทางหรือว่าไปสนใจอะไรใหม่ๆได้ง่ายนะคะสำหรับเดือนนี้ ชาวราศีกันก็อาจจะมีอะไรให้เริ่มต้นใหม่ๆบ้างนั่นเองค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนนี้ งานต่อเติมก่อสร้างต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าที่ทำงานที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ย ก็เข้าใจว่าอาจจะอาจจะ อาจจะเลื่อนไม่ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลื่อนได้ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่าในเดือนนี้มีสิทธิ์ที่จะบานปลายนะคะมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ทำงบไว้แล้วก็ต้องกลับไปดูให้ดีๆเช็คให้ดีๆอีกครั้งหนึ่งว่าเออมันจะ ลงตัวจริงไหมนะคะอาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายที่เออทำให้เราเนี่ย เป็นกังวลนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการ อาจจะต้องตัดงบบางบางส่วนออกไปนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหากับช่างกับคนบ้านใกล้เรือนเคียงได้ง่ายๆนะคะจากการก่อสร้างที่จะเกิดขึ้นหรือกำลังทำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตกลงกันให้เรียบร้อยซะก่อนคุยกับข้างบ้านให้ดีๆกันก่อนนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือชาวราศีพิจิกค่ะชาวราศีพิจิกนะคะทำมาหากินค่อนข้างดีนะคะในเดือนนี้ค้าขายโอเคเลยมีโชคลาภด้วยนะคะมีโอกาสดีเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังนะคะคดีความการฟ้องร้องนะคะหรือว่า ระวังคำพูดนะคะอาจจะไปพูดจาอะไรไม่เข้าหูใครหรือว่า บริวารคู่แฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าเออเราเนี่ยไปท้าทายหาเรื่องเขาหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆระวังในเรื่องของคดีความการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะในเดือนนี้ค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีธนูค่ะราศีธนูมักจะได้รับเข้าของเงินทองนะคะจากความรู้ความสามารถแล้วก็ การเจรจานะคะต่อรองระวังมีปัญหานะคะมีโอกาสที่จะทะเลาะขัดแย้งกันได้ง่ายค่ะบริวารคนใกล้ชิดก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สินเราอาจจะถูกโกงหรือว่าถูกนำผลประโยชน์ไปใช้ในทางที่ เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของตัวเองเอาไว้หน่อยนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะก็เป็นเดือนที่ถือว่า ดีในเรื่องของการการที่จะได้อะไรแบบฟลุกๆอาจจะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆนะคะแล้วก็อะไรที่ไม่ได้คาดหวังก็อาจจะได้มา แต่ก็มีในเรื่องของ การที่จะต้องไปเอาอกเอาใจหรือว่าจะต้องทำอะไรนะคะเพื่ออาชีพการงานของเราบ้างหรือว่าเพื่อเอาใจเจ้านายเอาใจต่างเพศที่เราชอบเป็นต้นนะคะอาจจะต้องไปคอยเอ่อ พูดคุยนะคะหรือว่า คอย เอาใจใส่กันให้มากนิดหนึ่งในเรื่องของความรักใคร่ด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกุมค่ะชาวราศีกุมนะคะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากหน่อยนะคะในเดือนในเดือนนี้มักจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือว่าโรคเก่ากำเริบขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าขาดยานะคะ อย่าขาดหมออย่าอย่าไกลหมออย่าขาดยานะคะก็มีอะไรก็ดูแลตัวเองให้มากนิดนึงในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการงานก็เช่นกันเดือนนี้มักจะมีปัญหานะคะเกี่ยว เกี่ยวกับการทำงานได้ง่ายๆหรือว่าขัดแย้งอะไรนะคะกับคนที่ ทำงานร่วมกันได้ง่ายๆค่ะคนกันเองไม่ค่อยซื่อสัตย์นะคะแล้วก็พึ่งพาอาศัยก็ไม่ค่อยได้ด้วยแล้วนำปัญหามาให้เราด้วยก็ต้องระวังปัญหาจากภายนอกนะคะเข้ามาด้วย สำหรับชาวราศีกุมค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมีนนะคะเป็นราศีสุดท้ายค่ะต้องรื้อฟื้นนะคะปรับปรุงบางส่วนนะคะอาจจะ ต้องระวังในเรื่องของ อารมณ์นิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะต้องยอมรับสภาพกับบางเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้างนะคะ บางอย่างก็อาจจะพอใจบางอย่างก็อาจจะไม่พอใจเนาะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าเอออะไรที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วย ด้วยเหตุและผลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันเกิดแล้วก็พยายามทำใจยอมรับกับมันให้ได้นะคะ ระวังนะคะมีคนหาเรื่องหรือว่าใส่ร้ายนะคะแล้วก็มีเรื่องทะเลาะเกิดขึ้นได้ง่ายๆคือจะ สาดโคลนใส่กันได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะกับใครการโต้คารมการไม่พอใจนะคะแต่ว่าก็มีในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของการเงินไม่น้อยค่ะ สำหรับชาวราศีมีนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิบสองลัคนาราศีนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ